ปฏิบัติการที่ 3 การทดสอบรับแรงอัดของไม้ตามแนวขนานเสี้ยน ขั้นตอนที่ 1 วัดขนาดหน้าตัดระยะ B และระยะ D ขั้นตอนที่ 2 วางชิ้นงานทดสอบบน Lower Bearing Block ในเครื่องทดสอบแรงอัด ขั้นตอนที่ 3 เลื่อนหัวกดให้สัมผัสชิ้นงานโดยให้เกิดแรงเริ่มต้นกับชิ้นงาน และแรงเริ่มต้นไม่ควรเกิน 200 ใส่น้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในอัตราเร็วประมาณ 0.5 มิลลิเมตรต่อนาทีจนกระทั่งชิ้นงานวิบัติ นี่คือค่ากราฟขณะชิ้นไม้กำลังวิบัติ นี่คือสภาพของชิ้นไม้ที่วิบัติแล้ว การคำนวณการทดสอบแรงอัดของไม้ตามแนวขนานเสี้ยนนะคะ โดยค่าที่ได้จากแล็บจะมีค่าโหลด ค่า displacement และค่าเวลา ค่า strain จะได้จากการนำค่า displacement หารด้วยค่า gauge length ส่วนค่า stress จะได้จากการนำค่าโหลดหารด้วย area หาร 10 จากนั้นนำค่า strain และค่า stress มาพลอตกราฟจะได้เป็นกราฟดังนี้ หลังจากที่พลอตกราฟเสร็จแล้วให้นำข้อมูลมาใส่ในตาราง Proportional limit เป็นจุดที่ข้อมูลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นเส้นตรง จะได้ค่า stress อยู่ที่ 3,548 ksc ค่า Ultimate Strength คือค่าที่ข้อมูลเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจนถึงจุดสูงสุด แล้วค่อยๆ ลดลงมา จะได้ค่า stress อยู่ที่ 7,129 ksc Modulus of Elasticity จะได้ค่า 1,857 ค่า Modulus of Resilience ได้เท่ากับ 1,554 ค่า Modulus of Tautness ได้เท่ากับ 1,452